ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Garena Moonlight Blade Mobile กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปเปิดสุ่มหาคู่หู เก่งคนเดียวไม่ได้ต้องมีคู่หูด้วย เพื่อที่เราจะได้เทพขึ้นมากกว่าเดิม มาดูรอยยิ้มนี่สิครับ <laughs> ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ni no Kuni Cross World Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Genshin Impact Summoner War และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่าเกมไหนสามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับคู่หูที่ผมมีณตอนนี้นะครับผมมีชั้นเทพเนี่ยอยู่1ตัว เป็นสายป้องกันด้วยกัน แต่ยังไม่มีคู่หูชั้นเทพตัวอื่นๆเลยนะครับและก็ยังขาดคู่หูชั้นยอดเนี่ยอีกมากมาย เพื่อที่ผมจะผ่านด่านเลื่อนเทพปอได้ง่ายมากขึ้น ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆมาตามหาคู่หูกันเนี่ยแหละ จากนั้นเราก็ต้องจัดกันสักหน่อยนึงเพื่อที่เราจะได้โหดมากยิ่งขึ้นนะครับโดยพื้นฐานแล้วคู่หูชั้นเทพ ถ้าเป็นการเปิด 20 ครั้งแรก เขาจะการันตีคู่หูชั้นเทพมาให้เราเนี่ย1ตัวแบบแน่นอน ส่วนเราจะได้ตัวไหนนั้นก็อยู่ที่1ใน 7 ตัวละครนี้นะครับและถ้าหลังจากที่ 20 ครั้งแรกไปแล้ว การที่เราจะได้คู่หูสีทองเนี่ยเราต้องเปิดให้ครบ 80 ครั้งก่อนนะครับถึงจะได้รับแต่นอกเหนือไปกว่านั้นก็จะมีโอกาสออกนะครับคืออันนี้ในกรณีที่ดวงเกลือจัดๆนะถ้าเราดวงดี 2% ก็ออกแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นไงงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดแบบ 5 ครั้งกันเลยดีกว่า จัดไปนะครับฟุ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 บ ฟันไปครับพลังไม่เพิ่มแบบนี้ ก็ยังดียังได้ตึงแซ่ยงแต่ตัวนี้ผมมีอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะแจกจากกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้า <laughs> แต่การเปิดเนี่ยยังไม่ได้เพิ่งได้ตัวนี้ครั้งแรกแต่นั้นรับฟรีไปแล้วไงเปิดกันต่อรอบ2นะครับเอ้ยพลังเด้งอยู่ ได้คู่หูชั้นดีเนี่ย น่ารักอภัยให้แต่บอกได้เลยว่าดวงเกลือจะจัดกดไปรอบนี้ ปืดปาดเข้าไป ได้คู่หูชั้นยอดนะครับทำไมไม่ออกชั้นเทพให้เราชั้นยอดนี้คือการันตีนะ10 ครั้งเขาการันตีสีม่วงอยู่แล้วหรือบางทีดวงดีเราอาจจะได้สูงกว่านั้นเปิดไปอีก10 ครั้งฮะ เฮ้ย มันต้องอย่างนี้แสงอย่างนี้ อ้าวชั้นยอดเหรอยังไม่แน่นอนกดไปอีกนี่ตัวซ้ำ <laughs> สายป้องกันคือได้ตัวซ้ำเฉยเลยชั้นเทพมีตั้งหลายตัวนะครับแต่เราได้ตัวซ้ำครับเพื่อนๆอะไรจะดวงขนาดนั้นดวงดีใช่ไหมครับ <laughs> กดไปอีก5 ครั้งจัดไปแบบซื้ออัตโนมัติเลยแล้วกันนะฮะ บึ้ม สีฟ้าครับบึ้ม รอบนี้ ชั้นยอดอ้าวตะกี้ก่อนหน้านี้ชั้นดีใช่ไหม กดไปอีก นิ่งสนิท เดี๋ยวผมขอดูก่อน ตอนนี้เราเปิดไปกี่ครั้งแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่แต้มที่เอาไว้ซื้อในศาลาวีรชนเนี่ย280แล้วนะครับ ใกล้จะได้ชั้นเทพอีกหนึ่งตัวละ งั้นกดไปเลย มาชั้นยอดมาเฉย เล้งโค เอาไว้เพิ่มพลัง กดไปต่ออีกหนึ่งที เฮือ โอเซียป้อกูหูไม่เฉย แต่มีแล้วนะเราได้ฟรีจากเนื้อเรื่องของเขาเนาะปัดไปรอบนี้ชวิง หนำหงงวย เอ้ยคู่หู2ตัวนะครับชั้นยอด ก็ยังดียังได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตอนเนี้ย ผมมีกี่ตัวแล้วนะครับ ก็ใกล้จะครบแล้วนะครับ ชั้นยอดขาดไม่กี่ตัวเท่านั้น แล้วก็ขาดตัวสีฟ้าอีกหนึ่งตัวเผลอๆดูทรงแล้วชั้นเทพนี่ไม่ออกนะเนี่ยทำเป็นเล่น กดไปอีกทีหนึ่ง นี่ไง ได้ซ้ำนะครับ กดไปอีก เฮ้ย พลังไม่ขึ้นอย่างนี้ อย่าบอกตัวซ้ำ <laughs> ชั้นเทพตัวที่3มันเป็นตัวซ้ำนะครับ บางทีมันก็เกิน ออก3ครั้งติดเป็นไปได้ เหมือนเขาจะให้ผมทำตัวนี้อย่างเดียวนะอ่ะเราต้องเปิดอีกครั้งนะฮะ คงไม่ซ้ำนะ มีอีกไหม ฉันยอดไป โหพลังไม่เด้งเลย พลังเด้งตัวใหม่ตัวใหม่ นี่แหละชั้นเทพต้องตัวใหม่แล้วล่ะ กงจืออู้ เฮ้ย สาย damage ใช่ไหมซื้อครับผม ปลายพวกนี้เราต้องซื้อปาดไปอีกอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดู พลังขึ้นพลังขึ้น แต่นี้ตัวใหม่ตัวใหม่ เปิดไปอีก เปิดไปอีก คือตอนนี้เลยนะผมอยากได้ตัวนี้นะครับนี่ครับผมตักโก ในไหนชั้นเทพก็มาซ้ำเยอะแล้วเราจะได้มีตัวร่วมใจตัวลิงก์ งั้นเดี๋ยวมันจะเกินไปนะครับปาดไป ผมต้องปาดอีกครั้งหนึ่ง ดูทรงแล้วน่าจะใกล้พอแล้ว ชั้นเทพ ปลดไปอีกทีหนึ่ง เฮ้ย CP เด้งเยอะ ได้มาสักทีนะครับ อีกสักทีหนึ่ง ขั้นเทพไม่ออกเลยฮะ <laughs> ตอนนี้สาราวิริชนผมว่าผมก็ต้องเปิดให้ครบ800แต้มไป กดไป เฮ้ย พลังเด้งตัวไหนเนี่ยอ๋อชั้นยอด กดไปทีหนึ่ง ชึงได้25น่าจะขาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เปิดไปฮะรอบนี้รอบสุดท้าย ชึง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  เฮ้ย ได้ไต้ซือมานะครับคู่หูคนใหม่อีกตัวหนึ่งชั้นเทพตัวอะไร ซ้ำครับผม ตามสภาพเห็นไหมเราไม่เร่งแล้วนี่แหละครับก็คือเปิดไปประมาณ 20,000 ตั๋วฟ้านะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรตีว่าเรามาเลือกชั้นเทพวีรชนส่วนจะเลือกตัวไหนนั้นเดี๋ยวผมค่อยมาเลือกอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับเนี่ยผมก็เปิดได้มาเท่านี้นะครับชั้นเทพขาดอีกหลายตัวอยู่เหมือนกันจะว่าไปชั้นดีตัวนี้ยังออกยากเลยนะครับออกยากกว่าชั้นเทพอีกนะสำหรับ part นี้กับการเปิดสุ่มหาคู่หูก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดเกม Garena Moonlight Blade ก็อยู่ที่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ